รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG HS Refinement ใหม่ Nesvita Cereal Drink
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมป้าสุภชัยและคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ต้นทองครับ
สวัสดีค่ะ
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และใหม่ Nesvita Cereal Drink ครับ วันนี้กรรมการช่างดูสดใสซะเหลือเกิน
บอกเลยที่เราสดใสขนาดนี้เพราะยาถึงจริงๆ
ไปเติมยากันมาแล้ว
ไปเติมยากันมาเรียบร้อย
เลย
เช้าๆแบบนี้เราต้องเป็นแบบสีเขียวสดใสกันนิดนึง
คุณ
ผู้ชมดูรายการจะได้สดชื่นด้วย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูความสดใสของแขกรับเชิญของเราบ้างดีกว่านะฮะานแรกครับนั่นก็คือหญิงหญิงสรุชา
ท่
หญิงหญิงมานี่ลูกมานี่
เช้าอยู่สวัสดีค่ะ
รีบเหรอสวัสดีค่ะ
กลัวพี่ปาล์มอ่ะ
ยังไม่ได้แนะนำตัวกันเลยหนูรีบหนูกลัวอะไรพี่ทำอะไรผิด
เขาประวัติเยอะไง
ประวัติดีๆทั้งนั้นแหละ
ทั้งนั้นเลยจ้า
หญิงหญิงทำกับข้าวเป็นไหมคะ
พอได้ค่ะครั้งที่แล้วมาบอกว่าทำเขียวหวานอร่อย
โอ้ยหวานเลย
ยากนะ
หวานเลยครั้งที่แล้ว
หวานเลยและตอนนี้ เราโสดไหมคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาหารนะพี่ ไม่เห็นเกี่ยวเลย
อ๋อเหรอ งั้นเดี๋ยวให้หญิงเนี่ยไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันเนาะโอเคประจำที่ได้เลยครับ มาครับความสดใสท่านที่สองของเราได้คือแจมรัชตา สวัสดีครับแจม
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นใคร
ข้อหนึ่งบ้าฟิตเนสผู้ชายคนนี้
ทำไมว่างั้น
เขาเล่นฟิตเนสเขา lean ทั้งตัวเลยนะนี่เขากล้ามแน่นเลยนะ
ไม่เชื่อ
เช็คนะเช็คของนะ
เช็คสิเช็ค
พี่ธงไม่เชื่อค่ะบอกว่าขอลองจับดูว่าจริงหรือเปล่า
พี่ธงลองไปจับดู
บ้าได้เหรอ
แน่นจริงแน่นจริง
ฮะบ้านะ
แต่เดินมาแล้วนะ
อย่าท้อง
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่เปิดดูกล้ามน้องทั้งสามคนเลย
เอามานะ
สามคน
มา
หนึ่งสองสาม แล้วสามคนเลย
เอาจริงเหรอ
มา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม อายผู้ชายอ่ะ
มาเรื่องทำอาหารมาดีกว่าเราชอบทำอาหารไหมแจม
ฟินไหม
ปกติผมก็จะทำเป็นพวกอาหารคลีนครับ
ส่วนว่าอาหารคลีนมันจะรสชาติจืดแล้วพวกแบบต้มยำอะไรเงี้ยทำเป็นไหมที่มันมีรสชาติจัดๆเงี้ย
ต้มยำเคยทำครั้งหนึ่งครับแต่ก็ไม่อร่อยเท่าไหร่
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการช่วยแต่อยู่ที่ว่าดวงคุณจะได้คณะกรรมการหรือเปล่าโอเคนะ
ครับ
แจมพร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
ประจำที่ได้เลยครับ มาครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเพื่อชิงวัตถุดิบจาก 3 ตู้เย็นนี้นะฮะซึ่งผู้ที่ชนะคุณจะต้องเลือกวัตถุดิบ 15 อย่างจาก 3 ตู้นี้ ผู้แพ้จะเลือกได้แค่ 8 อย่างจาก 2 ตู้นะฮะและที่สำคัญวัตถุดิบที่เลือกมาทุกอย่างต้องใช้ทั้งหมดนะฮะมาครับเรามาเริ่มที่เกมปริศนาทายภาพ นี่คือภาพปริศนาของเรามีทั้งหมด 5 พยางค์พอจะทราบไหมใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยอันนี้คือรูปอะไรรูปอะไรอ่ะใครทราบก็ตอบแล้วกดกระดิ่งตอบเลย5 พยางค์5 พยางค์อ่ะยิงกดยิงกด ยิงตอบ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ไม่ใช่
ยิงตอบว่ายิงตอบว่า
ชื่อมันชื่อของผลไม้
มะม่วงน้ำดอกไม้
โอ้โห
ยิงตอบว่ามะม่วงน้ำดอกไม้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง หญิงเดี๋ยวคุณจะต้องเลือก 15 อย่างจาก3ตู้แต่แจมตู้เย็นที่แจมจะเลือก2ตู้เนี่ยตู้ไหนบ้างครับ
1 กับ 3 ครับ
เรามาดูกันนะครับว่าแจมได้วัตถุดิบอะไรบ้างกับตู้หนึ่งเป็นตู้เนื้อสัตว์
โอ้ยเลิศ
เป็นตู้เนื้อสัตว์ถือว่าโอเค ตู้ที่3ของแจมเป็น
15เน็ต8
เป็นผัก
อ้าวเนื้อสัตว์กับผัก
เป็นเนื้อสัตว์กับผักนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการจัดไข่
อุ้ยเราใส่สีเขียว
เพื่อเลือกผู้ช่วยเป็นคณะกรรมการของเราในนี้จะมีไข่ทั้งหมด8ใบมีพี่ไก่2พี่ผัดไทย2พี่ตงทง2และอีก2ไม่มีผู้ช่วยนะครับเราต้องช่วยตัวเองนะครับคุณหญิง
หนูกลัวมากเลย
หญิงพี่เชื่อว่าหญิงทำได้
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะหญิง
พี่ผัดพี่ไก่
เป็น
พี่ไก่
พี่ไก่
ไม่เป็นไรนะแจม
ครับ
ถ้าแจมอยากให้พี่ไก่ช่วยอีกคนก็ได้นะพี่ไก่ช่วย
ทั้งสองคือวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหม
พี่ไก่จะวิ่งไป
เหนื่อยนะ
พี่ไก่พี่ไก่
อันนี้
เปิด
เลยนะ
เป็น
พี่ไก่
พี่ธงธง
โอเคครับและตอนนี้ทั้งสองท่านก็เลือกกรรมการประจำสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มดาวนี่ เพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติ 100% ทิพยประกันภัย และช่วงที่แล้วล่ะน้องญิ๋งญิ๋งและตอบถูกจึงเลือกได้ 15 อย่างจาก 3 ตัว แล้วก็เลือกมาดังนี้ แน่นๆเลยล่ะครับทำอะไรล่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันและน้องก็ยังได้พี่ไก่เป็นผู้ช่วยอีกด้วยล่ะครับอ้าวเรามาดูทางน้องแจมกันบ้างนะครับน้องแจมก็เลือกได้ 8 อย่างจาก 2 ตู้ก็คือตู้เนื้อและก็ตู้ผักนั่นเองก็สบายๆล่ะครับแบบนี้แถมมีพี่ธงธงเป็นตัวช่วยละงานนี้พี่ผัดไทยคอยตรวจว่าใครจะทำผิดกติกาหรือเปล่า
กลับมาช่วงที่ 2 ช่วง Cooking นั่นเองนะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดย
การตรวจก่อน
น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ เครื่องดื่มสลิมมาและทิพยประกันภัย และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยเริ่มเลยครับเริ่มเลยเริ่มเลย
ทีแรกเราต้องตั้งกระทะก่อน
แจม
ก่อนเยอะ
ครับ
หนูหมักไก่ก่อนไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันเร็วจังเลย
มันเร็วมาก
หนูเอาครกมาเอาครกมา
ครกมาหญิงทำอะไรคะ
เดี๋ยวเนี่ยรากผักชีหนูไม่ได้เอามาเหรอหนูจะหมักด้วยอะไร
15 อย่าง
15 อย่างเยอะมาก
เลือกมาครบไหมหญิง
ครบค่ะ
เอาไหมของหมูใหญ่
ครบนะ
ครบเลย
แล้วเราจะไม่เลิกกันใช่ไหม
โอ้คนละเรื่องอีกแล้ว
ครบนะแล้ว
ถ้าหอมหมูใหญ่มาอันนี้ก็ต้องออกมันเกิด
อันนี้หั่นบางๆนะเดี๋ยวไม่สุกนะ
แจม8อย่างเราจะทำอะไรครับ
8 อย่างผมทำเป็นสเต็กอกไก่ครับผม
สเต็กอกไก่
ใช่ครับ
ทำไมต้องตำอะไรอยู่เนี่ย
ตำกระเทียมกระเทียมกับพริกไทย
เดี๋ยวพี่ปั่นให้
อันนี้ตำรวจกำลังเช็คของอยู่ใช่ไหมฮะโอเคครับ
กับข้าว
ไม่ได้จานไก่
เฮ้ยก็ดูคล่องแคล่วอยู่นี่
เฮ้ย15 นาทีอ่ะเร็วมาก
ทานหญิง
มาดูน้องแจมแล้วก็เอามือลองกะก่อนนะครับ ว่าจะบั้งตรงไหนบ้างอ่ะแล้วก็ลงมือเลยอ่ะส่วนหมูของน้องญิ๋งญิ๋งแล้วก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อด้วยหั่นพริกซะหน่อยแหมเร็วจังครัวนี้
กะเพรานี่เป็นเมนูที่พี่ไก่ถนัดด้วยนะ
จริงเหรอคะ
ใช่แต่หนูต้องปรุงหนูต้องปรุงเองนะพี่ไก่ช่วยชิมไม่ได้นะเรื่องรสชาติอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ของแจมก็เหมือนกัน
ครับ
เรื่องรสชาติแจมต้องปรุงเองชิมเอง
อุ้ยทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับทีแรกอ่ะผมว่าจะผ่าแล้วแบบนี้มัน
แล้ว
เอาเนื้อได้
ไอ้ที่แข็งๆรีบทำก่อนนะเดี๋ยวไม่สุกนะ
ค่ะ
มือนะมือ
ผ่านไปแล้ว4 นาทีนะจ๊ะ
มันจะสุกไม่ทันแล้ว
สุกไม่ทัน อันนี้หมูหมักยังขยำเลยขยำเลย
โอเค
ใส่เกลือยัง
หนูใส่แล้ว
ใส่เกลือนิดนึงไหมครับ
ใส่ค่ะหนูยังไม่ได้ใส่เกลือเลยเหรอ
ยังนิดเดียว
นิดเดียว
เอาแล้วเหลือ10 นาทีสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
เหลือเฟือ
นี่ก็ยังคลุกยังหมักกันอยู่เลยละกะเอาให้เข้าเนื้อเข้าหนังแล้วก็ต้องเอาส้อมเจมดูนะครับแหมอย่างนี้รสชาติถึงอกถึงใจละครับและน้องหญิงหญิงแล้วก็เอาน้ำมันลงกระทะแล้วล่ะครับผม
ทำอย่างนี้
อุ้ยน่ากินนะ
ใส่หมดนี่มันก็ดูเข้ากันอยู่นะทั้งหมดเนี้ยแต่มันก็คืออาหารคลีนทั่วไปนะอันเนี้ยเลยใส่
คือมันก็ไม่ได้คลีนขนาดแบบจนจืดไง
โอเคโอเค
ใส่หมดเลย
อะไรนะครับ
ให้มัน
ต้องแซ่บๆกะเพราต้องแซ่บๆหญิง
แต่ว่า
หญิงไม่แซ่บหรอ
ลงไปเยอะแล้วนะพี่
แซ่บมาก
ไอ้สีแดงนะครับน้องหญิงหญิงน้องหญิงบอกว่าจะทำกะเพราได้มา15 อย่างเธอใส่หมดทุกอย่างเลย แล้วเราก็เตรียมทุกอย่างให้แล้วก็ชิมนู่นนี่นั่นนั่นแล้วเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นไงระหว่างกะเพรากับสเต็กนะคะคนละเรื่องคนละรสแต่ต้องรสชาติให้อร่อยทั้งคู่แล้วเราจะรู้ว่าใครจะชนะค่ะ
เพราะว่าไก่มันกินดิบไม่ได้
ไม่หมายถึงไม่
ทาก่อนแป๊บนึง
ไอยังพี่ปามไอยัง
จะให้พี่เล่น I love you หรอ
ไม่ใช่ไอยังถ้าไอแล้วหนูจะได้ใส่ โอ้ยเราเนี่ยนะเราเนี่ยนะ
เอาฝาปิดเลยลูกมันได้อบไปด้วย
เอาลงเลยไหมคะพี่ไก่
ได้ค่ะ
นี่เขาเป็นดาว TikTok นะพี่ไก่คนดูเป็นแสนเลยนะวิวใน TikTok เขาอะ
ว่าไป
เออ
พี่ผัด TikTok กันนะคะ
เต้นนะ
หลังจากเสร็จ
มีการชวนถ่าย TikTok กันในรายการแล้วครับคุณผู้ชม
ดิวไว้ก่อนค่ะ
ชวนพี่ไก่ด้วยชวนพี่ไก่
พี่ไก่ค่ะ พี่ไก่มันแค่แบบตืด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 อย่างเงี้ย
นี่
แจม
ครับ
แจมอยากเป็นดาว TikTok เหมือนหญิงไหม
อ๋อไม่เป็นดีกว่าครับ
ไม่ชอบหรอ
ไม่ชอบเท่าไหร่
ไม่ชอบเต้น
ไม่ชอบเล่น
มึงนี่มันเก่งคุยนะเก่งคุยนะเก่งคุยนะ
เอาชวนคุยยังเลย
ยกระดับ
ทำไมมันน้อยจังแล้วกรรมการจะกินพอไหมเนี่ย
กินคนละคำ
โอ้โหละของน้องหญิงหญิงละไปไกลแล้วล่ะครับนั่นละก็เอาเส้นสปาเกตตีลงไปอีกด้วย ดูสีสันนี่จัดจ้านน่าจะออกไปทางเผ็ดนะครับน้องหญิงหญิงส่วนสเต็กไก่ก็ดูน่ากินอยู่นะครับแล้วก็เอาหอมหัวใหญ่ลงไปในกระทะอีกซะด้วยแหม ใกล้เสร็จแล้วทั้งคู่
4 นาทีสุดท้าย
พี่ผัดไทย ดูข้าวคั่วให้หนูหน่อย
ข้าวคั่วเหรอ
ไปทำน้ำราดใช่ไหมพี่ตรง
กำลังคิดว่าจะทำ
เพราะมันไม่นั้นมันดูแบบเป็นสเต็กจืดๆอ่ะเฮ้ยไม่ตลกเลยนะอันเนี้ยไม่ตลกเลยนะ
อะไร
มะขาม
ซอสปรุงรสคือซีอิ๊วดำ
เฮ้ยแจมมึงทำต่อไป
ซอสปรุงรสคือซอสปรุงรส
เล่นมุก
ล้างมือแล้วค่ะคุณผู้ชม
ปิดมันจะได้สุก
ถามว่าแจมหนูจะทำอะไรทำสเต็ก เอาอะไรมาคิดว่าจะทำสเต็กแล้วหนูทำเป็นไหมสเต็กทำยังไงเอาไก่มาหมักกับพริกไทยเกลือแล้วก็หมักกับกระเทียมแค่นั้นเราก็กลัวว่าเอ๊ะไอหมักไก่แค่นี้แล้วมันจะมีรสชาติมาจากอะไรพี่ก็เลยทำน้ำซอสเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันรีบอ่ะ3 นาทีสุดท้ายไม่รู้มันจะรสชาติเป็นยังไงไอความที่เป็นน้ำจิ้มแจ่วเพื่อให้หมูมันมาจิ้มให้มันมีรสชาติต้องมารอลุ้นกันว่า ไก่ของน้องแจมอ่ะ จะรสชาติเยี่ยมโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้ว จริงอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่า
พริกไก่ด้วย
หญิงชอบแบบกินเผ็ดๆหรือว่าแบบ
มันไหม้ไหมเนี่ย
รสที่เราชอบรสชาติ
ก็แล้วแต่อาหารนะพี่
กดไหมกดลง
แต่ก็จะชอบความอาหารรสจัด
อ่ะแล้วอย่างกะเพราเนี่ยจัดแบบเผ็ดๆแซ่บๆ
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็ได้นิดนึง ไม่ได้ถือว่าไม่ได้จัดมากแต่โอเค
เรายังเติมทันนะยังปรุงทันนะประมาณอีก3 นาที
มีเวลา
เป็นซอสอะไรอ่ะมันคือซอสอะไรพี่ตง
มันต้องช่วยนะธง
เรื่องของกู
หวานเค็ม
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาช็อกช่วยให้
เป็นไงหญิง
อร่อย
ว้าว
แล้วคือเป็นคนกินแบบว่าค่อนข้างรสแบบอันนี้
แม่อันนี้ ขึ้นได้เลยไหม
ขาดเค็มขาดทุกอย่างอย่างละนิด
มันจะมีความไร้เบา
เอาไหนช่วยปะ
เปรี้ยวยัง
อบไว้ลูกอบไว้
น้ำตาลไหนวะ
เอามา
ตอนเสิร์ฟทั้งก้อนหรือว่าหั่นไหม
ๆ อยู่นี่ค่ะ
ไม่หั่นใช่ไหม
พี่ธงไงดีครับ
หั่นไปเลยหั่นไปเลย
ถ้าหั่นเอาออกมาหั่นก่อนตัวผัดไทยไม่ได้เป็นผู้ช่วยในการปรุงนะคะแต่เป็นคนจับผิดค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยเอาวัตถุดิบมาแล้วใช้ครบไหมนะคะก็ตรวจเรียบร้อยแต่รสชาติไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าดูเขาสับสนมากเดี๋ยวลุ้นดีกว่าอยากลุ้นมากเลยว่าเป็นยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ
เอา1 นาทีสุดท้ายแล้ว
เราจะได้ลงไป
เย
แจ
ตรงนี้ได้อีก
้
ม
ครับ
ไส้ยังขาวอยู่เลย
ทันบอ1 นาทีแล้วแจม
เสร็จแล้วเอา
หนาไป
ปิดแล้ว
เอาสีแดงเสร็จไปทีแรก
ไม่รู้ด้วยว่าจะหรือเปล่า
พี่ผัด
ไม่ฝาครอบแจมข้างหลัง
พอดีเลย
เสร็จไหม9 วิ
เอา
9 วิครอบเลย
หอมดีเหมือนกันลูก
เสร็จไหม
เย
สีเขียวเสร็จทันเวลาพอดี เอาละครับตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องรสชาติจะ
ทำเมื่อกี้ตอน 3 นาทีสุดท้าย
เอามาช่วย
เป็นยังไงเจอกันช่วงหน้า
พอดูท่าทางอาหารมันไม่ได้
มันจืดไปป่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ โซฟีชาโคเฟรช
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่
หายใจไม่ออก
เดอะพิซซ่า 11 12 และบิ๊กซี หญิงเสร็จคนแรก
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
แซ่บ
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 อร่อย
อร่อย
ไหม
น่าจะ
<laughs> แจม
ครับ
มั่นใจไหมสเต็กของเรามีความพิเศษจากที่อื่นยังไง
โอ้ น้ำซอสครับ
น้ำซอส
น้ำซอสที่
อย่ามาน้ำซอส
พี่ธงธงเป็นคนทำ
มึงอย่าชูดเขาว่าน้ำซอสพี่ไม่ได้ทำ
อ้าว เริ่มจากหญิงรอตรงนี้จ้า
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ยกไปให้
ได้จ้ะ
หญิงคิดชื่อเมนูยังคะ
เมนูเป็นสปาเกตตี้ผัดกะเพราสามสหายค่ะ
เว้ย
สามสหาย
สามสหายค่ะ
สามสหายก็มา
เขาจะมีความเผ็ดปลายๆค่ะแล้วก็จะมีความกลมกล่อมเส้นเขาก็จะมีเวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะมีความกรึบๆนิดนึง
อันนี้คือหนูเดาว่ามันน่าจะอย่างนั้นใช่ไหม
หนูคิดเอาเองว่ามันดี
วันนี้พี่ผัดสวยมากอ่ะ
สิ จ้ะ
จริงเข้าเอวเนาะสวยมาก
หน้าผมนมต้ม
โอ้ทำไมวันนี้พี่ผัดนมใหญ่อะ
นมใหญ่สิลูกเพราะว่ายกทรงตัวนี้ตัวใหม่ลูก เนี่ยลูกต่อยก็ไม่เป็นไรลูก
โอ้จริงเหรอโอ้ตายแล้ว
ขอไปยืนข้างแม่ได้ไหมอะอยากเห็นหน้าแม่ตอนชิม
เหมือนมีแอร์แบ็ก
แม่ตั้งใจชิมนะเนี่ยชิมคำใหญ่ด้วย
แม่ตั้งใจชิมพอชิมเสร็จแม่จะขาดใจตาย
อืม
หมูเหนียวใครหั่นเธอหั่นใช่ไหมไม่ใช่พี่ไก่แน่
หนู
หั่นใหญ่เหรอ
อาจจะใหญ่ไปนิดนึง
หั่นตามเส้นเนื้อ
อ๋อ
ไม่ได้หั่นขวาง
อ๋อ
หมูมันเลย
อย่าไปว่าเขาหมูเหนียว ไอตัวนั้นก็ใช่ย่อย
อ่ะเส้นสปาเกตตี้และปรุงเนี่ยคลุกเคล้ากันดีมากแล้วก็
เผ็ดไหมพี่
จริงๆเผ็ดด้วยแซ่บคือรสกลมกล่อมมากแต่โดยรวม รสชาติผ่านนะคะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ดีอ่ะดีงามไอ้หญิงสวยหน้า
คำใหญ่มาก
โอ้ยคำใหญ่แปลว่าไว้ใจ
ยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะ
เฮ้ยยิ้มยิ้ม
ยิ้มซ้ายและยิ้มขวา
อร่อย
เฮ้ย
อร่อยแล้วรสชาติดี
ครับ
หอมกะเพราแบบมันกลิ่นกะเพรามันขึ้นเข้าจมูกเลย
คือมันดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวที่หญิงหั่นหมูใช่ไหมพี่
ก็ไม่กินหมูไง
ครั้งหน้าหนูจะปรับปรุงนะคะ
แต่ ได้รสชาติดี
เย้ ขอบคุณค่ะ
พี่ไก่
ระวังตัวไว้
หน้าตาดี
หน้าตาดีนิสัยดีด้วยแหละ
ดูรสชาติ
เออ
เป็นอย่างไร
กินสปาเกตตี้เหมือนกินหมี่ซั่ว
กรึบแรก ดิฉันมีความรู้สึกว่ากลิ่นกะเพรามันขึ้น
กลมนะ
รสชาติกลมกล่อมดีมากมีความเผ็ดเค็ม มีความหวานแบบปลาแรมนิดเดียวมันทำให้นวลมากอาหารออกมาแบบ อร่อยเลยนะอร่อยมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเตรียมใหม่และเมนูนี้มีชื่อว่า
อกไก่ hyper
hyper มาจากอะไรคะ
hyper มาจากทำกันแบบโลกมากทำกันไม่หยุดเลย
ไม่อยู่นิ่งกันเลย
เป็นจะแนวไหนลูกฝรั่งหรืออีสานหรืออะไร
เป็นแนวอีสานเพราะว่ามีน้ำจิ้มแจ่วด้วยครับ
น้ำจิ้มแจ่วนี่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจใช่ไหมคะ
ครับ
อร่อยไหม
หอมพริกไทยมากนะ
ครับ
เอาเป็นว่าของหญิงๆเขารสจัดไปเลยไงแต่อันเนี้ยเราจะพูดว่าไม่อร่อยก็ไม่ได้ถ้าเราคิดเป็นมุมว่าอาหารแนวคลีน เขาก็ผ่านนะเป็นคลีนที่ใส่พริกไทยดำเยอะมันเลยสร้างความรู้สึกว่ามีรสชาติขึ้นมากระชุ่มกระชวยในปากแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องให้แม่เนี่ยมาชิมดู
ครับ
นะคะแม่คะ
เชิญค่ะไม่แต่เขาบอกว่ามีน้ำจิ้มแจ่วเพิ่มมาเพิ่มรสชาติ
ซึ่งตอนนี้พี่ไก่โฟกัสที่น้ำจิ้มแล้วนะ
ใช่
โอ้ถ้าโฟกัสที่น้ำจิ้ม
นึกว่าตกอยู่ในดง
อร่อย
แบบอยู่ในถังอะ
ไม่รู้
ถังส้มมะขามอะ
พี่ไม่รู้แจ่วหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
ใช่เหมือนซีฟู้ดไม่ได้เป็นแจ่วเลยกลิ่นข้าวคั่วก็ไม่หอม
เสียคะแนนที่ธงนี่แหละมาทำน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ตัดออกไปเลย
เนี่ยเผ็ดร้อนอร่อยด้วย
ถ้ากินตัวไก่อย่างเดียวอร่อย
ใช่
นี่ไม่เกี่ยวกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มของหนูไก่ของเขา
ทำให้เขาทำไมล่ะ ไก่อร่อยมากไก่ได้รสชาติไม่จืดไม่ชืดมีกลิ่นพริกไทยหอมคลุกเคล้าพริกไทยดีมาก
เอาน้ำจิ้มทิ้งเอาน้ำจิ้มทิ้งเอาน้ำจิ้มทิ้ง
ตกเนี่ยเพราะน้ำจิ้ม
ไม่เกี่ยวไงก็น้ำจิ้มทิ้งไป ไก่ทำไมไม่ทิ้งน้ำจิ้มไป
เอ้าก็บอกน้ำจิ้มมันชูรสไง
เออ
ฝาดมันฝาดไหมอกไก่ฝาดไหมฮะ
เอา ไม่ต้องกินน้ำจิ้มเซ่ไก่มันดี
ชิมน้ำจิ้ม
ตักช้อนเบลเลอร์เลยอ่ะ
พี่ชิมหมดนี่เลยใช่ไหมน้ำจิ้มอ่ะเพราะมันเป็น
ไม่อร่อยน้ำจิ้มไม่อร่อย
น้ำจิ้มหรือน้ำซุป
อร่อยมาก
ไก่อร่อย
ไก่ดีไก่ดีนุ่มด้วย
กินน้ำจิ้มไก่เพียวๆเนี่ยคือขายได้เลยนะ
จิ้มน้ำจิ้ม
ใช่
ที่เปิดร้านอาหารได้เลยนะ อะไรมึงอะไรมึงอะไร
จิ้มน้ำจิ้ม
ใครทำน้ำจิ้มมาให้มึง นี่ลองกินกับน้ำจิ้ม
อร่อยไหม
เออ
อร่อยมากคุณผู้ชม ไก่มันมีความเค็มความหอมจากพริกไทย
อร่อย
แล้วน้ำจิ้ม
เปรี้ยวอ่ะ
อย่าจิ้มเยอะ
จิ้มตามไปได้ไหมอย่าจิ้มเยอะ
อย่าจิ้มเยอะ
โอเค ให้ได้ถือว่าผ่าน
ครับ โอ้
เออน้ำจิ้มเนี่ยพาเขาเสียท่าออกกระบวนท่าหมดเลย
เอาละครับและตอนนี้นะฮะคณะกรรมการก็ชิมอาหาร
น้ำจิ้มมาทำให้เสียชาติเกิด
และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เอาไปเลยจ้า
โอ้ยเสมอกั
เฮ้ยได้ไง
น เสมอกันทำไมครับ
เพราะว่าอร่อยคนละแบบอร่อยคนละอย่าง เราลืมน้ำจิ้มไปเลยนะเราไม่เอานะ
น้ำจิ้ม
ใส่ไป
ไก่ดีนุ่มนวลหอมพริกไทยขึ้นจมูก
ครับ
กะเพราก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วรสชาติก็จัดจ้านอยู่แล้ว
ใช่
แล้วไม่น่าเชื่อว่าจะขึ้นมาแซงเท่ากันได้
พลิกล็อกนะอันนี้
พลิกล็อกอันนี้
โอเคครับและสีที่ได้เข้าไปชิงแจ็คพอตกับเราก็คือทั้งสองสีหารสองเลย เย้เข้ามาชิงแจ็คพอตทั้งสองท่านเลยนะครับกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะส่วน55ตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้า หมุนวงล้อได้เลย
ช่วยกันได้ไหม
ช่วยกัน
ได้
กัน
จับศอกจับศอกแตะศอก
จับมือกันหมุนได้เลย แรงๆเลยแรงๆเลย
แรงนะแรงนะ
แรงๆแรง
อะไร
ไปลูกไป
เอาเลย
แรงๆเลย
สองสาม
เออ
รับผิดชอบร่วมกันนะ
ได้
เฮ้ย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 
คนละ500
สีเขียว
1,000 บาทต้องมาดูตรงๆเอาไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่10,000หรอคะ ศูนย์หายไปไหน
หนูอย่าลืมไปว่า 1,000 บาทหาร2คนละ500นะคะ
ครับผม
ไม่ต้องพูด
อย่างน้อยก็ได้ค่าน้ำมันพี่
อันสุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยฮะ
มีช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ มีช่อง YouTube หญิงหญิงนะคะ แล้วก็มีหญิง New Story ค่ะ แล้วก็มี IG หญิงหญิง มี TikTok ด้วยค่ะ ล่าสุดก็ถ่ายกับพี่เขา
เยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
แจมครับ
มีช่อง YouTube ด้วย
ครับ
แต่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ มีตอนนี้มี2คลิปเป็นคลิปออกกำลังกายหมดเลยครับ
อ๋อแนวออกกำลังกาย
เขาเลยนั่นอย่างนี้ไง โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆขอบคุณครับ เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการอลหม่านจานใหม่ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา8:15สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย
คุณพระ
โอ้จมูกโด่งมาก
ก็สันเป็นคม หัวนมกระดำปิดปี
อันนี้คิดว่าเขาอ่ะเป็นพ่อหรือเป็นแม่
อย่าคิดนะเป็นเมียลูก
ไหวเปล่าไหวเปล่า
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว
อย่าห่วงคนอื่น เป็นไงล่ะเป็นไงพี่ผาดเป็นไงล่ะเป็นไง
หยิบกระดาษทิชชู่แล้ว ประเด็นคือไมเคิลไม่ชิมเลย
ไม่ชิม
อ่ะ
พี่โน่มายัง
เบาๆ